หากใครสนใจคู่บอลเข้าสูตรดีๆแบบนี้ อย่าลืม add ไลน์ไปได้ที่ เอส ไอ แอล เอ็น ดับเบิลยู แปดแปดแปด นะครับ คู่บอลทางเทพวิเคราะห์จะเป็นคู่บอลที่เข้าสูตรเฉพาะครึ่งแรกเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของบอลเข้าสูตรของวันที่ แปด มีนาคมนะครับ ระหว่างคู่บอลอันคอเจอกับอันการาฟา ก็เป็นอันการาฟายิงเข้าไปถึง สอง ประตู โดยประตูแรกเกิดขึ้นในนาทีที่ สามสิบเอ็ด และประตูที่ สอง ในนาทีที่ สี่สิบสอง คู่ที่สองเป็นการเจอกันระหว่างอาเจกอัมสเตอร์ดัมกับเดนบอส ก็เป็นอาเจกที่ยิงขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ สิบ ก่อนที่เดนบอสจะยิงตามเสมอได้ในนาทีที่ สิบสอง คู่ที่สามเป็นการเจอกันระหว่างนิสเจอกับโมนาโกคู่นี้ก็เป็นโมนาโกที่ยิงขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่
A chance no tapa para trás, a bola batida!
ยี่สิบเก้า คู่ที่สี่เป็นการเจอกันระหว่างอาเซอัสมาเจอกับเบรนดาเป็นเบรนดายิงขึ้นไปถึง
Fora!
สอง ประตูโดยประตูแรกเกิดขึ้นในนาทีที่ ยี่สิบ และประตูที่สองในนาทีที่ สามสิบหากใครสนใจคู่บอลเข้าสูตรดีๆแบบนี้ก็สมัครกันมาได้ที่
Zegt.
ไลน์ S I L N W แปดแปดแปด นี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆ จากราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้ก็เหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ช่อง Channel เทพวิเคราะห์ของเรานั่นเอง ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน